สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกคือเก่าครับพบเขียวค่อนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เขียวค่อนเดิมมาทักทายพี่น้องตอนนี้บ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองนี่ละประมาณนี้แหละครับ ผมมา ต่อนกอยู่ซอย ตอนนี้ครับแปดทับสามครับพี่น้อง แปดทับสาม อยู่คลองสามครับ หมู่ที่แปดก็เรียกว่าแปดทับสาม ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงพี่น้องจังหวัดปทุมธานีเฮาเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะตรงกับวันที่หกครับวันจักรีหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง ผมเกี่ยวคอนเดิมมา ก็เศร้าแล้วล่ะแต่ว่าพอท่านได้เห็นคลิปอย่าง เอ่อชัดเจนปานใดเนาะพอดีเมื่อเช้านี่ก็ ต่ออยู่พุ่น ใส่ นี่ครับ เช้านี่ต้อยใส่แปดทับหานี่ วันนี้เอาเจ้ากล้องเขาหน่อยครับนี่ ฝีปากดีแต่ว่าไม่ค่อยได้หิวเพราะบันได เป็นนกที่คารมดีนะครับกล้องเขาหน่อยนี่หมานอยู่ ก็ ว่าท่านได้ เก่งเพราะบันไดแต่ว่ากับพ่อได้ครับจะได้ได้เจ็ดตัวล่ะ กล่องก็น้อย ลายงามคือกองเขาเลยตั้งเสื้อกองเขาน้อยครับพี่น้อง ลายคือลายขิดนี่ เป็นนกที่แตกงดงามครับลายงามงาม แตกงดงามสวย ก็เลย พาออกกันได้มันนี่ ลองมือหัวสาวไม้ของอาจารย์แหม่มครับหัวเศร้าแหม่มเทวดา เทวดาเนี่ยแหม่มเทวดาฉายาผมผมเป็นคนไห้ครับผมได้ไห้หัวเศร้านี่แหละแหม่มเทวดาครับหัวเศร้า หมุนรอบทิศทาง คล้ายๆกับแอดเทวดานะครับจอใหญ่พาโลกอันนี้ก็แหม่มเทวดาเหมือนกัน หมุนรอบทิศทางครับพี่น้อง อ่าเนี่ย จะ หัวสาวนะครับหมุนรอบทิศทางนะสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องคนที่สนใจก็เชิญนะครับเนี่ย หมุนรอบทิศทางแหม่มเทวดา ใส่ดีอยู่ครับ ล็อกไว้ กันหมุนน้ำสายไฟแล้วก็ คุณซาพี่น้องคุณซาพระเอกจัดให้สองแต้มละคุณซานี่ก็ได้ แล้วก็เอาบัวหลวงมัน บัวหลวงสามแต้มครับบัวหลวงสองคอนเดิมเนี่ยก็สามแต้มแล้ว แต่สวยแล้วฮ้อนแล้วว่าสิเข้าบ้านก็เลยลองมาแย่นี่บางคนมาเศร้านี่ ผมใส่อยู่ฝั่งนู้น ว่าไปครับคันนี้นี่แหละ เจ้าพุทโธโจฮกโกโจโกเลยสามสามเสาครับ นกสามเสาผู้เฒ่าเก้าวานเนาะ คารมดีครับ เจ้าพุทโธโจฮกโกโจโกนี่นี่ แต่ลองมาก่อน ว่าสิเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามมาเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อว่าสิมาแค่ประมาณครับบัดนี้ โดดใส่ปั๊บ อืม โดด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  คุณซาครับขึ้นไปไม่ได้ถึงหานาทีแล้วพี่น้อง แสดงว่าห่วงจัด เจิบอย่างงามเลยครับผม คุณซาจัดให้แล้วครับ แต้มที่สองมานี่ วันจักกี เสียงดีครับลมมวนครับตัวนี้ เสียงน้อยๆครับ ซอยแปดทับเจ็ดครับพี่น้องครับ ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เสียงดีมาก โอ้พี่น้องครับ ใส่ถือหมองนี่แป๊บเดียวเนาะสองนาทีเองโดดใส่ปั๊บเลย เจอค้อนห่วงแล้วครับดิปั๊บบาดเดียว บัวหลวงจัดให้แล้วแต้มที่สองของมื้อนี้หกเมษายนครับ ซะตามภาษาคุณซาแล้วครับอย่ามาใกล้ ถ้าอยู่ใกล้แล้วมันจะยากอยู่กับคุณซาเนี่ย เขาปั๊บเลยครับคุณซามหาเสน่ห์นี่ ฝีปากดีครับนกผม เรียบร้อยครับแต้มที่หนึ่งของมื้อนี้ หก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับพี่น้อง นี่คือแต้มที่สามของบัวหลวงครับแต้มที่สาม ผมใส่ไว้บ่ได้เบิ่งเลยนกเข้ากัน ใส่ไว้แล้วเลยไปกินหอยทอดครับปากซอยเนี่ย ผมอยู่หมู่ที่เก้านะครับเอ้ยหมู่ที่แปดนะครับ เอาผ้าบัวหลวงขึ้นมาใส่เบิ้ง นก แถวนี้มีตัวใหญ่ด้วยครับชาวบ้าน เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำกันว่าไกลๆเดี๋ยวตัวใหญ่บ่ได้ นี่เสียงเรียกของนกป่าครับ นี่เสียงนกป่านะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ อัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลพะเนียดผมนกอาจจะบอกกล้าเขา เดี๋ยวผมจะเลื่อนมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็จะหนีออกไปไกลคนนี้ครับ คลิปนี้ตัดเลยครับ อีหลีครับพี่น้องเอาฮ้อนอัศจรรย์เลย ฮ้อนขนาดครับนี่บ่ายสองโมงสิบนาทีพี่น้องเฮ้ย เช็คสกอร์นะกลับบ้านแล้วครับ ปิดการแสดงแล้วคุณซาครับเจ้าบัว บัวหลวงครับคุณซาบัวหลวงเขาเจ้ากล้องเขาหน่อยมันนี่มาสามสามอย่างนะครับนะสามสามสามต่อครับ สกอร์มาอยู่ที่ ห้าแต้มครับมันนี่ห้าแต้มครับบัวหลวงสาม ว้าว บัวหลวงสามแล้วก็ คุณซาสองครับพี่น้อง บัวหลวงนั่นน่ะ ตัวที่สี่นี่พะเนียดตบไป ข้างเครืออยู่ พะเนียดบ่ประกบลงครับผม ก็เลยเลยแค่ห้าแต้ม อำลาพระจากครับพี่น้องวันนี้หก เมษายนเนาะวันจักรี พอใส่ข้อสุดท้ายนี่บ่เข่าครับ เข้ามาไก่กันแล้วคู่ใส่กันย่างจังแล้ว มีตัวหนึ่งมาพาครับตัวแม่มาพาปุ๊บก็ตัวผู้ขึ้น บี้นะครับ ขึ้นว่าง่ายๆซะมันเสื่องกันนะมันก็ไปน้ำกันเลยครับทีมนกผมเลย ทำไม่อยากแล้วจากไปนี่แหละครับทำไม่อยากแล้วจากไป ปล่อยให้กล้องก็น้อย ค่อยถ่าตั้งแต่ทางครับเอาลงแล้วครับกลับแล้วอำลาพาจากพี่น้องคลิปนี้หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเขียวคอนเดิมกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีนะครับได้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแผ่แรงใจครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยละครับสำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ